สำหรับร้านอาหารนะคะ เลือกไม่ถูกจริงๆ ว่าจะใช้กระทะแบบไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ยิ้มก็มาแนะนำกระทะที่ร้านยิ้มใช้นะคะ เพราะว่ายิ้มก็ลองมาหลายแบบมากๆเลยทุกคนพร้อมเทคนิคการผัดผัดไทยจากซอสสำเร็จของร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้ค่ะสำหรับที่ร้านยิ้มนะคะ ก็จะใช้กระทะเหล็กแบบนี้นะทุกคนแต่ว่าเรียกว่ากระทะแบบอลูมิเนียมนะทุกคนเพราะว่ายิ้มใช้ทั้งเทฟลอนใช้ทั้งแบบว่ากระทะเหล็กหรือหลายหลายแบบมากหลังจากที่การเปิดร้านอาหารมานะยิ้มทดสอบมาเยอะมากๆ แต่สายแข็งอย่างยิ้มนะคะ ก็มาจบด้วยกระทะเหล็กแบบนี้ทุกคน อันนี้มันเป็นกระทะอลูมิเนียมเนาะหรือว่าเรียกว่าอะไรถ้ายิ้มเรียกผิดก็รบกวนผู้รู้พิมพ์มาหน่อยนะคะ เพราะว่าเทคนิคที่ยิ้มใช้เลือกใช้เลยมันผัดง่ายทุกคน ถามว่ามันติดกระทะไหมมันก็ไม่ติดนะ แล้วก็ผัดอาหารออกมาได้ดูน่ากิน แล้วก็อายุการใช้งานสำคัญมากๆ คืออายุการใช้งานได้นาน เพราะว่าอันนี้มันจะมีอะไหล่ด้ามด้วย สิ่งที่แบบจะทำให้กระทะเราแบบใช้งานไม่ได้ก็คือด้าม เพราะว่าด้ามบางทีมันอาจจะโดนแก๊สโดนความร้อนทำให้ด้ามละลายนะ ด้ามก็เลยหักก่อน กระทะนี่ไม่พังไม่รั่วง่าย ๆนะคะสำหรับใครที่กำลังเปิดร้านอาหาร หรือว่าเปิดตามสั่ง หรือว่าเปิดร้านอาหารที่ต้องใช้กระทะ ยิ้มแนะนำกระทะแบบนี้นะ หรือว่าใครอยากเห็นพิกัดนะเดี๋ยวยิ้มเอาลงตะกร้าไว้ให้หรือว่าทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะ ทุกคน นี่คือผัดไทยของร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้นะคะ ที่น้องๆทีมงานของที่ร้านนะคะ รู้แค่เทคนิคการผัดหรือขั้นตอนการผัดจากซอสสำเร็จคือซอสผัดไทยสำเร็จนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากขายผัดไทย หรือว่าอยากมีเมนูเสริมที่ร้านนะคะ ก็สามารถทักมาคุยกับยิ้มได้นะ เพราะว่าที่ร้านยิ้มอ่ะมีซอสสำเร็จรูปหลาย ๆ ตัว ไม่ว่าจะเป็นซอสเย็นตาโฟผงซุปก๋วยเตี๋ยว ที่สามารถใช้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวโดยที่ไม่ต้องมีสูตรได้เลยนะคะ หรือว่ามีเมนูข้าวนะคะ ซอสผัดอเนกประสงค์ต่างๆ หรือซอสซุกี้นะ วันนี้ยิ้มเอาตัวอย่างซอสผัดไทยสำเร็จของที่ร้านมาให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าใช้งานง่ายมากแล้วก็คุมรสชาติได้มาตรฐานมากๆเลย เด็กๆก็จะใช้ซอส 1 จานต่อ 1 กระบวย หรือว่า 1 กระบวยครึ่งตามปริมาณเส้น หรือบางจานลูกค้าขอเส้นเยอะก็อาจจะเพิ่มได้นะ รสชาติไม่ผิดไม่เพี้ยนใด ๆนะคะ แล้วก็สีสันที่ทุกคนเห็นเป็นสีของน้ำมะขามเปียกนะ ที่ร้านยิ้มจะไม่ได้ใช้แบบสีหรืออะไรใส่นะ จะเป็นสีธรรมชาติจากน้ำมะขามเปียก รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวานนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบผัดไทยโบราณนะคะ ก็สามารถแบบใช้ซอสของยิ้มเป็นเมนูเด่นในร้านได้เลย หรือว่าเพิ่มเมนูที่ร้านได้เลยใครสนใจวัตถุดิบการทำอาหารหรือว่าเปิดร้านต่างๆ ก็สามารถทักมาคุยกันก่อนได้นะคะ ยิ้มยินดีให้คำแนะนำนะคะ วันนี้ก็เอาเมนูผัดไทยยั่วๆมาฝากพี่ๆทุกคนใครเห็นคลิปนี้ตอนเวลาไหนกันบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ วันนี้ไปแล้วจ้า ใครหาพิกัดกระทะไม่เจอเดี๋ยวยิ้มทิ้งไว้ให้นะคะ ทุกคน